สวัสดีครับวันนี้เราจะนำเสนอเครื่องมือแนะแนวการเรียนแนวใหม่ยุค 5G และยุค ปัจจุบัน ว่าการเรียนยุคมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นหลักการเลือกเรียนในยุคนี้เราต้องใช้ระบบเรียกว่า ด้วยกฎโมเดล เป็นยุคใหม่ของการเลือกเรียนให้ตรงกับโมเดลถือว่าเรื่องสำคัญถือว่าเป็นแพลตฟอร์ม สถาบัน Pojacademy เรานำเสนอขั้นตอน 1 ให้เลือกโมเดลให้ตรงกับตัว 2 ให้เลือกมิติเวลา 3 ให้เลือก สภาพิจารณาจากพ่อแม่ตระกูล และเครื่องมือก็มีขบวนการ ซึ่งเรามีเครื่องมือ 3 อย่างมี Test Evaluate และก็ Training ซึ่งขบวนการเหล่านี้เรานำไปสู่ขั้นตอน หรือนำเสนอบนแพลตฟอร์มเว็บไซต์ Pojacademy ซึ่งน้องๆคนไหนที่ สนใจลองเข้าไปในเว็บไซต์ Pojacademy และค้นหา กฎโมเดลและกฎมิติเวลาในการเลือกเรียนของน้องๆให้ถูกต้อง นี่คือมิติใหม่ของการเลือกเรียนยุค 5G สวัสดีครับ